สวัสดีครับผมอิดินทราครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมธงชัยตั้งเจริญกุลครับ พบกันในวันนี้กับรายการทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องเหมือนเช่นเคย นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
นะครับ พูดถึงเพชรบูรณ์ลุงอิทคงจะเคยผ่านไปผ่านมาบ่อยๆ
ไปบ่อยมาก
ครับที่นั่นวิวทิวทัศน์จะสวย
โดยเฉพาะช่วงหลัง ครับ
โดยเฉพาะหน้าฝนอย่างนี้ละแหมภูเขาสวยงามมาก
เขาบอกสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
<coughs> สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
เขาเรียกว่านี่คือสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทยว่ากันอย่างนั้นนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้ พูดถึงเพชรบูรณ์นี่ไม่น่าเชื่อ ในห้วงย้อนหลังไปไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา เกือบจะได้เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยลุงอิท
ครับ
นะฮะคราวนี้ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เรียกกันว่า ดูแล้วว่าเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นเมืองที่มันอยู่กึ่งกลางของประเทศ แล้วก็ในภาวะวิกฤตสงครามในสมัยนั้นคือสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
ท่านจอมพลป.พิบูลสงครามในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี ก็บอกโอ้โหไม่ไหวเมืองหลวงกรุงเทพพระมหานครถูกถล่มอย่างหนัก
ครับ
บอกเอ๊ะอย่างนั้นเลยหลบไปอยู่เพชรบูรณ์ซะดีกว่าอะไรประมาณอย่างนี้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะนำเสนอว่าด้วยเรื่องนครบาลเพชรบูรณ์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเริ่มที่ลุงอิทก่อนเชิญครับ
ครับ ก็อย่างที่ลุงธงว่านะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2485 ถึง 2486 นะครับกรุงเทพก็ถูกโจมตีหนัก ถล่มเละเลยง่ายต่อการโจมตีนะฮะอย่างที่เห็นนะระเบิดบางลูกนี้บอกเพิ่งจะค้นพบก็มี
เพิ่งขุดเจอ
เพิ่งขุดเจอก็มีนะฮะยังหลงเหลืออยู่มากมายหลายที่นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนั้นสมัยนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามก็อย่างที่ลุงธงว่าอีกนั่นแหละท่านก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะย้ายหนีออกจากตรงที่สามารถทิ้งระเบิดได้ง่ายๆ
ครับ
ก็มองไปมามองมาก็เล็งไปที่เพชรบูรณ์เนื่องจากว่ามีสภาพดินฟ้าอากาศสวยงามมีภูเขาล้อมรอบ
ครับ
และโดยเฉพาะที่สุดก็คือว่า เป็นทางเดียวที่ทางเข้าทางออกมีทางเดียว ง่ายต่อการ
ป้องกัน
ป้องกันดูแลว่างั้นเถอะนะครับใน ทางที่คมนาคมที่เข้ามาทางเดียวก็คือทางเพชรบูรณ์ตะพานหิน นะครับและภูมิประเทศสวยงามแล้วอยู่ตรงกลางประเทศอย่างที่ลุงธงว่านะครับติดภาคเหนือติดภาคอีสาน นะครับติดอยู่ตรงนี้แล้วก็อะไรไม่ว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากมายนะ
ครับ
ก็เลยจะตั้งใจเลยท่านจอมพลป.ก็ตั้งใจที่ย้ายเมืองหลวงไปที่เพชรบูรณ์
ครับ
และในขณะเดียวกันก็จะให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองท่าในเรื่องการค้าขาย
ครับ
ครับแค่นั้นผลักเอาไว้ไกลๆก่อนโจมตีจะได้ไม่ง่ายนักว่างั้นนะครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วถ้าเราดูแผนที่ก็จะเห็นว่า ในถ้ากลางแผนที่ประเทศไทยออกมาดูเนี่ย
ครับ
เพชรบูรณ์จะอยู่ประมาณกึ่งกลางนะมันจะติดภาคเหนือติดอีสานติดภาคกลางด้วย
ครับ
อะไรประมาณนี้และที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นเมืองอยู่ในร่องเขา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการที่เครื่องบินจะมาทิ้งระเบิดจะค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควร
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สมรรถภาพการบินสมัยก่อนมันไม่เหมือนปัจจุบันนี้
ครับ
นะฮะก็เลยว่าเอาเพชรบูรณ์น่าจะปลอดภัยกว่า ก็เลยอย่างที่คุณอิทว่าดำริว่าจะสร้างเมืองหลวงเป็นนครบาลเพชรบูรณ์นะครับ คราวนี้ในตอนนั้นเนี่ยก็อยากจะนำเรียนท่านผู้ชมว่าเมื่อมีแนวคิดอย่างนี้แล้วนี่ก็ ออกเป็นคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ 13 มีนาคม 2486 แล้วขณะเดียวกันก็มีการร่างเป็นพระราชกำหนด
ครับ
นะฮะเพราะว่าตอนนั้นไทยปกครองระบบประชาธิปไตยมีระบบรัฐสภา เพราะฉะนั้นการจะย้ายเมืองหลวงเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ก็จะต้องทำเป็นพระราชกำหนดเพื่อเตรียมจะเสนอกับ สภาผู้แทนราษฎรหรือว่ารัฐสภา
ครับ
นะฮะแต่ว่าในส่วนของการดำเนินการก็ดำเนินการไปนะครับทั้งนี้การเริ่มแรกนี่แน่นอนเพชรบูรณ์สมัยเก่านี่ก็คงจะเห็นกันว่าเป็นเมืองป่าเมืองเขามีภูเขาเยอะ คนก็มีน้อยตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือต้องเอาคนเข้าไปอยู่ซะก่อน ก็มีการเกณฑ์คนเอาเข้าไปอยู่นะฮะไปให้เข้าไปอยู่ทำมาหากินนะครับแล้วเพื่อที่จะเตรียมจัดตั้ง
ฮะ
ให้มันพร้อมกับเรื่องของการย้ายรัฐบาลรวมทั้งหน่วยงานอะไรต่างๆทั้งหลายที่จะไปอยู่นครบาลเพชรบูรณ์ แล้วก็เริ่มการปฐมฤกษ์ก็คือมีการก่อสร้างก็เรียกว่าศาลหลักเมือง
ครับ
นะศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์เนี่ยก็อยู่ที่บ้านบุ่งน้ำเต้านะอยู่ในเขตอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ทางตรงนั้นรวมทั้งหน่วยราชการอะไรต่างๆทั้งหลายก็เริ่มอพยพขนย้ายอะไรไปมีสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆทั้งหลายแต่อย่างว่าในยุคสมัยนั้นในการก่อสร้างเนี่ยคงไม่ใช่เป็นตึกอารามบ้านช่องอะไรใหญ่โต ก็เป็นเรือนไม้บ้าง
ครับ
จากสารไม้ไผ่อะไรเท่าที่มีก็พอชั่วคราวไปก่อนในภาวะสงคราม
ครับ
อะไรประมาณอย่างนั้น
ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว
ครับใช่
ครับในภาวะสงครามนะครับ
ครับ
รัฐบาลนั้นอย่างที่ลุงธงว่านะฮะเล่าให้ฟังว่ามีการเกณฑ์คนไปสร้างเมืองหลวงใหม่แล้วก็ใช้คนมากมายทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะสร้างเมืองหลวงใหม่แล้วก็ถนนสายตะพานหินไปเพชรบูรณ์ เกณฑ์แรงงานราษฎรจาก 29 จังหวัด คนเป็นแสนนะฮะใช้คนเป็นแสนจาก 29 จังหวัดมาทำงานด้วยความลำบากยากเข็นเหลือเกินนะฮะอะไรไม่ว่า โรคไข้ป่ามาลาเรียนะฮะไม่ใช่มาเลเรีย คนส่วนใหญ่พอพูดถึงโรคไข้ป่ามาเลเรียว่างั้น
มาลาเรีย
จริงๆมาลาที่แปลว่าดอกไม้นี่แหละมาลาเรียนะฮะก็ปรากฏว่าล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับก็มีการแต่ก็ยังไงก็ตามทีถึงแม้จะมีการล้มตายมากก็ยังจำเป็นต้องเพิ่มพลเมืองให้มันมากขึ้นเพื่อที่ให้เป็นเมืองหลวงให้ได้ก็ใช้วิธีอพยพราษฎรจากจังหวัดต่างๆนี้เข้ามานะครับเข้ามาอยู่แล้วก็มีการแบ่งมีการนะมีโปรโมชั่นนะมีโปรโมชั่นคือแบ่งที่ดินให้ทำกินแล้วก็ให้ทุนประเดิมทุนก้อนแรกในการประเดิมนะครับเพื่อที่ได้อาศัยไงเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์
ครับ
เพื่อจะได้เป็นอาหารให้หน่วยทหารพร้อมอาศัยแรงงานจากประชาชนที่มานะที่เกณฑ์มาจาก29จังหวัดที่ว่านะครับ
ครับ
และในช่วงนั้นก็มีการย้ายส่วนราชการอย่างที่ลุงธงว่าย้ายกันวุ่นวายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังไปตั้งที่ถ้ำฤาษีตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักและขนย้ายพระคลังสมบัติ ทรัพย์สินของชาติทรัพย์สินในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติไปเก็บไว้ที่ถ้ำฤาษีที่ว่านี้นะฮะแล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ชาวบ้านก็ยังเรียกนะเรียก
อยู่แต่ถ้ำนะ
อยู่แต่ถ้ำนะไม่เหลือแล้วนะ
สมบัติขนกลับไปหมดแล้ว
ไม่เหลือแล้วสมบัติขนกลับไปแล้วเรียกว่าถ้ำฤาษีนะครับนอกจากนี้กระทรวงยุติธรรมเองก็ได้ย้ายไปที่บ้านห้วยลาน บ้านห้วยลานตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักกระทรวงมหาดไทยฮะมหาดไทยนี้ก็ย้ายไปที่บ้านบุงคล้ากระทรวงอุตสาหกรรมอยู่ที่บ้านติ้วอำเภอหล่มสัก
ครับ
สรุปแล้วสังเกตได้ว่ากระทรวงใหญ่ๆหลักๆจะอยู่ที่หล่มสัก
มีหล่มสักรอยต่อกับทางอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ครับ ครับ
นะฮะถ้าเราเอาศาลหลักเมืองที่ บุ่งน้ำเต้านี่เป็นหลักนี่ก็จะกระจายอยู่แต่มันจะติดกันนะบุ่งค้าบุ่งน้ำเต้าอะไรทั้งหลายตัวน้ำชุนน้ำชงน้ำชุนอะไรห้วยลาอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
ก็เรียกว่าสมัยนั้น พื้นที่ดินนี่ก็แปลว่าค่อนข้างจะว่างเปล่าเสียเยอะ เพราะฉะนั้นราชการจะใช้ที่เท่าไหร่นี่ก็โอ้โหเหลือเฟือ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมีการสงวนที่ดินเอามาทำอะไรต่างๆทั้งหลายนี่เยอะแยะไปหมดเลยทีเดียว เมื่อกี้นี้ลุงอีทพูดถึงคนที่เข้าไปอยู่ในตรงนั้นก็เจ็บป่วย
ครับ
สภาพภูมิประเทศเนี่ยท่านผู้ชม เพชรบูรณ์เนี่ยมันก็อยู่ติดอย่างที่ว่าไว้เมื่อกี้ว่ามันอยู่ติดกับทางอีสาน ติดกับภาคกลางติดกับทางภาคเหนือ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเขตดงพญาไฟ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ว่าเมื่อก่อนนี้ก็เรียกดงพญาไฟต่อมาก็เปลี่ยนเป็นดงพญาเย็น พอชื่อนี้แล้วก็โอ้โห ไข้มาลาเรียชุกชุมไข้ป่าก็เลยบางคนก็เรียกไข้ป่า
ครับ
เยอะมากนะฮะ
ครับ
คราวนี้
เขาเปลี่ยนไฟมาเป็นเย็นนี่รู้สึกว่าจะเย็นลงเลยนะ
ก็ คือเย็น
เป็นวิธีการ
ที่เย็นลงนี่ก็เพราะว่าป่าหมด
อ๋อ ป่าหมดก็เลยเย็นจากพญาไฟเป็นพญาเย็น
คราวนี้ในด้านการทหารเขาก็มีการย้ายโรงเรียนนายร้อยจปร ในยุคหนึ่ง ได้เคยมาเรียนที่บ้านป่าแดงที่เพชรบูรณ์
ครับ
ตอนนั้นผมเคยรับราชการอยู่ที่เพชรบูรณ์ปีประมาณ26 25 2526 2527 ตอนนั้นเขาก็มีการรำลึกถึงโรงเรียนนายร้อยป่าแดง นักเรียนรุ่นนั้นที่แน่ๆเห็นก็คือท่านพลเอกอาทิตย์กำลังเอกคนหนึ่ง
ครับ
เป็นนักเรียนนะฮะ
ครับ
ครูก็มีพันตรีถนอม กิติขจร
โอ้โห
<laughs> ท่านเป็นครู
อดีตนายกรัฐมนตรีครับ
ใช่ใช่
อืม
พันตรีตอนนั้นยศพันตรี
ครับ
แล้วก็มารำลึกความหลังกันนักเรียนนายร้อยก็เรียกว่าในร้อยป่าแดงมีอยู่รุ่นเดียว เขาบอก
อืม
เล่าให้ฟังว่ากว่าจะเดินทางมาถึงมาลงรถไฟที่สถานีบางมุนนาค ผมก็ไม่แน่ใจทำไมมาลงตะบันลงมาบุญนาคแล้วก็เดินนะ เดินมาผ่านอำเภอชนแดนขึ้นเขาลังลงมาจนถึงที่บ้านป่าแดงก็มาเรียนมาอยู่กันเป็นปีเหมือนกัน
ครับ ครับ
เป็นปีมารุ่นเดียว
ครับ
นะมารุ่นเดียวตอนนั้นนะฮะ โรงเรียนในร้อยก็มาอยู่ที่บ้านป่าแดงนะก็เรียกโรงเรียนในร้อยป่าแดง
ครับ
นะมีอยู่คราวเดียวอย่างที่ว่านี้ มีการตั้งค่ายทหารเขาเรียกว่าค่ายพิบูลศักดิ์ ก็จอมพลป.พิบูลสงครามนะ
ครับ
ค่ายพิบูลศักดิ์ที่หนองไข่กลาโหมก็ไปตั้งที่บ้านป่าม่วงตำบลท่าพงแล้วก็ย้ายกองทัพอากาศเนี่ยไปอยู่ที่ศักดิ์หลงเตรียมแล้ว นะฮะที่นั่นมีก็เตรียมทำสนามบินอะไรกันตรงนั้นนะที่บ้านศักดิ์หลงนะฮะ
อืม ครับ
กรมยุทธศึกษา กรมยุทธโยธากรมพลาธิการเสนารักษ์กรมเชื้อเพลิงก็ไปแล้วเตรียมจะไปสร้างเมืองหลวงกันที่เพชรบูรณ์อพยพกันไปอยู่ตรงนั้นนะฮะตามนโยบายของจอมพลป.ทั้งนี้ก็มอบหมายให้ทางพลตรีอุดมโยธารัตนวดีเป็นผู้อำนวยการในการสร้างเมืองหลวงใหม่ นะครับก็มีการทำถนนอันนี้จากลำนารายจากชัยบาดาลผ่านวิเชียรบุรีมาที่เพชรบูรณ์อันนี้ตัดใหม่เลยสมัยนั้น
ครับ
นะฮะตัดใหม่เพื่อจะเชื่อมโยงให้ไปถึงกรุงเทพไปถึงสระบุรีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ ไอ้ถนนนี้ก็จะมาชนกับถนนสายตะพานหินเพชรบูรณ์ที่วังชมพู นะครับแล้วก็ สร้างถนนจากเพชรบูรณ์ไปหล่มสักตอนนั้นยังไม่มีถนน
ครับ
สร้างถนนจากเพชรบูรณ์ไปหล่มสัก แล้วก็ตั้งกระทรวงเกษตรที่ปากช่องไม่ใช่โคราชนะตำบลปากช่องอำเภอหล่มสัก
ครับ
นะฮะจัดระบบชลประทานเหมืองฝายอะไรก็ทำกันตอนนั้นเรียกว่าเป็นโครงการเร่งด่วน นะแล้วก็อย่างว่าแหละก็ต้องรีบทำเพราะว่ามันเป็นร่างพระราชกำหนดที่กำลังจะเสนอต่อสภา
ครับ
นะฮะ
ครับ จอมพลปพิบูลสงครามนะฮะบางท่านคนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้ว่าท่านจริงๆแล้วปมาจากไหนแปลก
ชื่อแปลก
ชื่อแปลกฮะแล้วก็มาเป็นปพิบูลสงครามแล้วคนยุคนั้นสังเกตได้ว่าชื่อมักจะใช้ชื่อตัวย่อ
อืม
แล้วก็ใส่นามสกุลเข้าไป
อืม
เป็นสไตล์ของคนยุคนั้นปีนั้นพศนั้น ท่านจอมพลปนี่ท่านก็ได้เอาวาดผังเมืองใหม่2แห่งนะครับก็เป็นบริเวณเพชรบูรณ์และก็บริเวณหล่มสักเก่านะครับกำหนดให้กระทรวงทบวงกรมกระจายกันอยู่ทั่วทั้งจังหวัด
ครับ
ไม่เอาละจะไม่ให้เหมือนกทม
อืม
ไม่เห็นกรุงเทพที่กระจุกความเจริญอยู่แค่ในตัวกทมแล้วก็วุ่นวายกันไปหมดนะฮะท่านก็เลย
อืม ครับ
กระจายออกไปหมดแล้วมีการสร้างสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีการสร้างศาลารัฐบาลที่บริเวณน้ำตกห้วยใหญ่
อืม
นะครับใกล้กับกระทรวงพาณิชย์สร้างบ้านพักจอมพลป.พิบูลสงครามติดกับแม่น้ำป่าสัก ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือบริเวณโรงน้ำแข็งเพชรเจริญ นะครับมีบ้านพักที่เขารังด้วย
ครับ
นะครับนี่ก็ เป็นช่วงนั้นของท่านจอมพลป.
เขารังในลุงอิทว่าไปผมทันเคยเห็นนะ
ครับ
ขึ้นไปที่เขารังแต่ตอนนั้นบ้านมันโทรมเต็มที แต่ตอนนี้ไม่มีละรื้อออกมาหมดละ
ครับ
เหลือแต่ศาลเจ้าพ่อเขารัง
ครับ
ถ้าท่านเดินทางสายเพชรบูรณ์ไปตะพานหินตะพานหินไปเพชรบูรณ์เนี่ย ท่านก็จะขึ้นไปจุดสูงสุดของเขารังตรงนั้นนะเมื่อก่อนก็เป็นเขาเรียกบ้านพักตากอากาศจอมพลป.ตอนนี้ไม่มีละรื้อไปหมดละ
ครับ
มีแต่เจ้าพ่อเข้าไปถึงก็สาธุผ่านเส้นทาง
ครับ
เป็นอย่างนี้ <laughs> นะฮะ
บ้านพักหายเหลือแต่เจ้าพ่อ
เหลือแต่เจ้าพ่อนะฮะ
ครับ
คราวนี้การก่อสร้างเมืองหลวงเพชรบูรณ์หรือว่านครบาลเพชรบูรณ์นะท่านผู้ชม นะครับก็เพิ่มความสำคัญมากขึ้นนะฮะก็จัดงบประมาณไปสร้างศาลากลางก็เตรียมย้ายรัฐบาลไปแล้วนะ แล้วขณะเดียวกันก็มีการตั้งรองนายกท่านหนึ่งให้ไปประจำอยู่ที่เพชรบูรณ์เลยรองนายกรัฐมนตรี ก็คือท่านพันเอกช่วงชเวงศักดิ์สงครามนะรองนายกรัฐมนตรีนะให้ไปดู กิจการทั้งหมดเลยแทนนายกรัฐมนตรีนะครับก็เรียกว่าเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่ไปประจำเพชรบูรณ์ นะครับ ก็แปลว่าการทั้งหมดทั้งหลายจอมพลป.ท่านก็มอบอำนาจให้เลยให้รองนายกไปสั่งการดูแลที่นั่นให้เป็นที่เรียบร้อย
ครับ ครับ
นะฮะ พอ เดือนตุลาคม 2486 มีการปรับปรุงเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์สมัยนู้นก็นิดเดียวนะฮะ
ครับ
ยกจากเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ขึ้นเป็นเทศบาลนคร เตรียมแล้วจะเป็นแบบนครหลวงแบบกทมทุกวันนี้อะไรประมาณนี้นะก็ต้องเตรียมการกันไว้พวกระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการอะไรทั้งหลายก็เตรียมกันหมดว่ากันอย่างนั้นเลยทีเดียว
จะเอาให้ได้ ครับจะเป็นกรมฮะ ครับ ครับ
เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของเมืองหลวงใหม่
ครับ
นะ
และในขณะเดียวกันท่านก็มีการคำสั่งย้ายกรมโยธาธิการนะฮะไปอยู่ที่บ้านยาวีชื่อเหมือนกับอยู่ทางใต้เลยนะยาวีแต่จริงๆไม่ใช่ฮะ บ้านยาวีอำเภอเมือง
ที่บ้านยายวีลุงอิท มีสุเหร่า
อ๋อ
มีพี่น้องมุสลิมอยู่ที่นั่น
ครับมีหน้าชื่อถึงเหมือนทางใต้นะฮะ
ชื่อบ้านยาวีนี่แหละ ครับครับ
นะครับแล้วก็พออยู่ที่ บ้านยาวีที่ว่านะครับ ในขณะเดียวกัน ก็ บ้านยาวีทางใต้ที่ ลุงธงว่าเนี่ยฮะ ก็มีการตั้งกรมไปรษณีย์โทรเลขกรมทางหลวง
บ้านยาวีอำเภอเมืองอยู่เขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
อยู่เขตอำเภอเมืองหมดเลยครับเนี่ยกรมไปรษณีย์โทรเลขกรมทางหลวงกรมการขนส่งทางบกที่บ้านท่าพลอำเภอเมืองแล้วก็เตรียมสร้างทางรถไฟจากชัยบาดาลไปเพชรบูรณ์และอะไรไม่ว่าจะเลยไปถึงจังหวัดเลยเกือบไหมล่ะเกือบแล้วทางอีสานไม่งั้นเราตัดออกมาทางนี้มีรถไฟได้ใช้กันนะครับ
ครับ ครับ จังหวัดเลยทุกวันนี้ก็เลยไม่มีรถไฟเลย
เลยไม่มีเลย ก็เหมือน
เพชรบูรณ์ก็ไม่มีรถไฟ
ก็เหมือนตอนที่ จากสวรรคโลกไปตาก ก็ไม่มีเหมือนกัน
ก็อยู่แค่นั้นนะ
อยู่แค่นั้นเหมือนกันน่าเสียดายนะฮะไม่งั้นความเจริญก็อีกแบบ
ไอ้นี้ถ้าเมืองหลวงเสร็จนี่ทางรถไฟแยกจากลำนารายณ์ก็จะผ่านเมืองเพชรบูรณ์ผ่านหล่มสักนะฮะแล้วก็จะขึ้นไปถึงเมืองเลยผ่านไปตรงด่านซ้ายอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เลยไม่ถึง
ไม่ถึงนะได้แค่นั้นเองนะครับและมีการตั้งกระทรวงศึกษาธิการที่ตำบลบุ่งคล้าอำเภอหล่มสักนะครับ
ไม่ถึง ครับครับ ครับ
แม้แต่อะไรไม่ว่าครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เตรียมละ
อืม
เตรียมที่จะอพยพไปเพชรบูรณ์ด้วยนะครับโดยจะสร้างที่บ้านไร่
อืม
ตำบลเสดียงอำเภอเมืองขณะที่โรงเรียนเตรียมจุฬาก็เหมือนกันได้อาศัยเรียนที่โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์อันนี้มาแล้ว
อืม มาแล้ว
นะเตรียมจุฬาเนี่ย จอมพลป.พิบูลสงครามได้สั่งให้ติดตั้งหมดเลยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไว้หลายแห่งทั้งในเมือง
อืมสมัยนั้นคงไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
ฮะฮะ
ตั้งเลยเตรียมการเลยหลายแห่งทั้งในเมืองหน่วยราชการมีการเพิ่มโทรศัพท์
อืม
และอะไรไม่ว่ามีการปรับปรุงโทรเลข
ครับ
ตะแลบแก๊บนี่นะฮะ
ครับ
เด็กสมัยนี้คนรุ่นนี้ไม่เคยไม่น่าเจอแล้วเมื่อก่อนนี่โอ้โหสมัยก่อนเห็นโทรเลขมาในใจคอไม่ดีละ
โทรเลข อืม
เห็น
ไม่ดีก็ร้ายมีสองอย่าง
มีสองอย่างแต่ส่วนใหญ่จะร้าย <laughs> ถือมาแล้วบุรุษไปรษณีย์มาใส่ชุดเสียกีเมื่อก่อนนี่มาถึงโทรเลขนะฮะเด็กยุคใหม่ก็คงไม่เห็นแล้วล่ะ
ฮะ ฮะ ครับ
ก็มีการนะครับปรับปรุงโทรเลขแล้วก็สร้างโรงหนังเพชรบูรณ์
อืม
นะฮะมีโรงหนังเพชรบูรณ์
ชื่อว่าไง
ชื่อว่า
ไทยเพชรบูรณ์
ไทยเพชรบูรณ์นะฮะไทยเพชรบูรณ์แล้วก็เขียนเพชรมีไม้ตะคู
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพชรบูรณ์บูรณ์ตัวนี้ก็บอใบไม้สระอูลอลิง
อ๋อสมัยจอมพลปท่านจะมีกำหนดคำอะไรของท่านเนี่ยให้มันเป็นออกทางไทย
ครับ ครับ ครับไม่มีรอเรือนอเนนกลันไม่ใช่
อะไรประมาณนี้นะ เออเออ มียอยักษ์กรัน
ฮะอันนี้ฮะบูนไม่มียอยักษ์กลันด้วยบูนเฉยๆบอใบไม้สระอูลอลิงนะฮะ
บุญ อ๋อบุญเฉยๆนะ บอสลู ลอลิง เออนะไทยเพชรบูรณ์
โรงหนังไทยเพชรบูรณ์นะครับ
โอ้โหสมัยนั้นแสดงว่าสุดยอดแล้วนะ
โอ้สุดยอดมากเป็นโรงหนังที่ฮิตมาก ที่สุดของยุคนั้น
<laughs>
สำหรับไว้พักผ่อนหย่อนใจอะไรไม่ว่ามีการสร้างสโมสร
อืม
โรงแรม
ครับ
ตลาดสดนะฮะมีทั้งตลาดสดแล้วก็อะไรไม่ว่าอีกนั่นแหละ
ครับ อืม
ออกหนังสือพิมพ์เพื่อความทันสมัยครับหนังสือพิมพ์ก็ไม่หนีคำว่าพิบูลพิบูลใช้ชื่อว่าพิบูลชัย
อืม
เพื่อจะให้ เสนอเกี่ยวกับเหตุการณ์ในนครบาลเพชรบูรณ์
ครับ
ให้มีความทันสมัยเกิดขึ้น
ครับ
ว่างั้น
ครับเราฟังกันมานี่ก็จะเห็นว่าเกือบไปแล้ว
ครับ เกือบแล้ว
เพชรบูรณ์เนี่ยจะได้เป็น
เฉียด
เมืองหลวงจริงๆกันนะฮะสมัยนั้นจริงๆกันนะฮะ
โอ้โห ลุงธงไม่งั้นนะเราจะเห็นคนเมืองหลวงพูดสำเนียงแบบนี้นะ
เออออกทางเพชรบูรณ์เนี่ยนะ
ออกเพชรบูรณ์นี่แหละทีนี้กลายเป็นว่าเนี่ยเป็นสำเนียงคนเมืองหลวงเลยนะ
<laughs> เออ เออเพราะว่าเพชรบูรณ์เองก็ดีโดยเฉพาะหล่มสักนี่สำเนียงจะออกไปทางนครไทยด่านซ้ายออกไปทาง
หลวงพระบางไปเวียงจันทร์ฮะหลวงพระบาง
หลวงพระบางหลวงพระบางใช่ใช่หลวงพระบาง
ครับหลวงพระบาง
สำเนียงหลวงพระบางนะฮะ
ครับ
เอาละครับไอการก่อสร้างอะไรทั้งมีอะไรอย่างที่เล่าให้ฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ยท่านผู้ชมก็ดำเนินไป ดีดีเลยนะฮะเร่งด่วนด้วยดีดีก็ทำกันเต็มที่เลยนะฮะ ทั้งหมดทั้งหลายนี่ว่าไปแล้วในตอนนั้นก็คงจะเก็บไว้เป็นความลับของทางราชการอยู่พอสมควร
ครับ
เพราะว่าในขณะที่ข้าศึกมาโจมตีกรุงเทพทุกวันทุกวันตรงนี้ก็เร่งสร้างไปอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะให้มันทันกันอะไรประมาณอย่างนี้ ก็ไม่นึกไม่ฝัน พอวันหนึ่งไอ้ตัวพระราชกำหนดอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่ามันจะต้องเสนอเป็นกฎหมายออกมาเนี่ย
ครับ ครับเข้าสภา
เข้าสภา
ครับ
พอเข้าสภาไปแล้วก็ปรากฏว่า สภาไม่อนุมัติ นั่นมันเป็นอย่างนั้นนะไม่อนุมัติ ด้วยคะแนนเอาบอกคะแนนหน่อย48 ต่อ 36
อืม
48 ต่อ 36 คราวนี้ ทางสภานี่เขาก็ให้เหตุผล
ครับ
บอกว่าโอ้จะมาไปตั้งเพชรบูรณ์ทำไม เมืองมันอยู่ในป่าในเขา นะเดินทางก็ลำบากดูสิไปก่อสร้างเนี่ยคนก็ล้มตายเป็นไข้ป่ามาลาเรียกันตายซะเยอะ อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าใครอยากจะไปอยู่เพชรบูรณ์ก็ไปนะขาไปก็อย่าลืมเอาหม้อดินแล้วก็เอาผ้าขาวไปด้วย
<laughs> ใส่กระดูก อัฐิ
ใส่อัฐิกลับอะไร
เออ
นี่สภาไม่ยอมนะ
ครับ
สภาไม่ยอมเพราะนั้นพระราชกำหนดก็เลยคว่ำล้มเลย
ครับ
นะพอล้มเสร็จแล้วก็สร้างต่อไม่ได้ก็แปลว่าถ้าทำไปก็ผิดกฎหมายแล้ว
ครับ
พระราชกำหนดไม่ผ่าน ตอนนี้ก็เป็นที่มาของเมื่อไม่ผ่านแล้ว นะฮะก็เลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็แปลว่าต้องล้มเลิก น้องนิดเนาะ
ครับ ครับ
ก็แปลว่าสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆทั้งหลายบางส่วนที่ทำไปแล้ว ไอ้บางส่วนที่ยังไม่ได้ทำก็ไม่ต้องทำไม่ได้ทำไปแล้วก็ชะงักชะงันหมด ไอ้พระคลังเงินพระคลังสมบัติ ทรัพย์สินแผ่นดินอะไรต่างๆทั้งหลายรวมไปถึงของมีค่าในพิพิธภัณฑ์
ขนมาแล้ว
ขนมาแล้วเก็บไว้ที่ถ้ำฤาษีเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เนี่ยนะก็กลายเป็นว่าต้องขนกลับนะ
ครับ
ขนกลับไปเลยขนกลับไปเลย ก็น่าเสียดายว่าเพชรบูรณ์เราแทนที่จะได้เป็นไม่เช่นนั้น ไอ้บ้านเราอยู่แถวพิษณุโลกก็อยู่ติดเมืองหลวงจะกลายเป็นเขาเรียกอะไรเป็นชานเมือง
เป็นชานเมืองเป็นเหมือนกับธนบุรี
ชานเมือง ปริมณฑล
ปริมณฑล
<laughs> อะไรประมาณอย่างนี้
อะไรทำนองนั้นนะครับ ด้วยเหตุที่ว่านะครับปัจจุบันนี้ถ้าคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของนครบาลเพชรบูรณ์เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ค่อย ทราบเรื่องนี้แม้กระทั่งเด็กรุ่นใหม่ของเพชรบูรณ์เองบางทียังไม่ค่อยจะทราบถึงความเป็นมาเป็นไปของคำว่านครบาลเพชรบูรณ์เพราะว่าพอใครเข้าไปที่เพชรบูรณ์มักจะเห็นป้ายนะนครบาลเพชรบูรณ์ยินดีต้อนรับอย่างนั้นนี้บางคนงงเอ๊ะนครบาลมันยังไงก็มีอย่างที่ลุงธงว่ามีแต่ปกติมีแต่นครบาลคือกทมนะครับแล้วก็ถ้าคุยถึงเพชรบูรณ์ต้องนึกถึงนู่นเลยเขาค้อ
ครับ อืม มายังไงกัน
ภูทับเบิกอุ้มพระ
ดำน้ำ
ดำน้ำแล้วก็พอพูดถึงเพชรบูรณ์ก็มักจะนึกถึงไก่ย่าง โน่นเลยไปโน่นเลยวิเชียรบุรีอะไรทำนองนั้นนะครับ
ขายทั่วประเทศเลยนะ
ขายทั่วประเทศแต่จริงๆแล้วเรื่องของการย้ายประเทศเนี่ยย้ายจังหวัดย้ายเมืองหลวง
เมืองหลวงเมืองหลวง
ย้ายเมืองหลวงนี่ไม่ใช่มีเฉพาะท่านจอมพลปนะพลเอกชวลิตยงใจยุทธก็เคยจะย้ายไปเขาตะเกียบฉะเชิงเทรา นะครับคุณสมัครสุนทรเวชก็เคยอยากจะย้ายไปนครปฐมแล้วก็ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็คิดจะย้ายไปจังหวัดนครนายกดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยาก็เคยคิดจะย้ายไปอีสานใต้นะครับแต่ที่แน่ๆเรื่องเก่าๆแก่ๆนี่ต้องปล่อยให้คนแก่เขาคุยกัน
เหมือนกับรายการเนี่ยนะ
เหมือนรายการนี้ ครับ
ก็สิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆทั้งหลายก็ผุพังไปตามกาลเวลาไอ้ที่เหลืออยู่แน่ๆรู้ตอนนี้
ครับ
เด่นชัดก็คือศาลหลักเมืองนครบาล
ครับ
ที่บ้านบุ่งน้ำเต้านะครับแล้วก็ที่ถ้ำฤาษีสมบัติอยู่ที่บุ่งน้ำเต้าใกล้ๆก็ศาลหลักเมืองนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนว่าเผื่อใครจะไปรำลึกความหลังไปศึกษาประวัติศาสตร์ว่าวันหนึ่งนครเพชรบูรณ์เองเกือบจะได้เป็นเมืองหลวงของประเทศไทย
ครับ ครับ
ความเป็นไปเป็นมาอย่างไรก็ไปดูกันได้ศึกษากันได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนำมาเล่าให้ท่านได้ฟังกัน ในแง่มุมของประวัติศาสตร์ของเพชรบูรณ์อีกมุมหนึ่งนะครับ เอาละวันนี้ก็คงหมดเวลาลงอีกนะครับ
ครับสัปดาห์หน้ายังอยู่ที่เพชรบูรณ์
สัปดาห์หน้ายังอยู่นะสัปดาห์หน้าคงจะพาท่านไปเมืองโบราณศรีเทพอันนี้ก็น่าสนใจเพชรบูรณ์เหมือนกันแต่เป็นเพชรบูรณ์ตอนใต้
ยังอยู่ครับ ครับ ครับ
นะเกือบสุดของเพชรบูรณ์
ครับ
สัปดาห์นี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราสนับสนุน ป.พิบูลสงครามเราจะต้องทำตามผู้นำของชาติไทยตามผู้นำของชาติไทย8 นาฬิกา ได้เวลาพัก เราจะต้องยืนตรง